สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีนะครับ เป็นแอปใหม่ที่มาจากค่ายของ AOE นะครับ International Limited นะครับผมก็แอปใหม่ในวันนี้มีชื่อว่า Lucky You นะครับ ก็แอปนี้ผมดูแล้วนะครับ ก็มีคนเล่นน้อยมากนะครับ ผมก็ดูรีวิวนะครับจากช่อง Channel ของงานฟรี Channel นั่นเองเนาะก็ขอบคุณนะครับงานฟรี Channel นะครับผมนะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแอป Lucky You นะครับก็เป็นแอปยังไง แล้วก็เล่นอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็พิมพ์เลยครับตามนี้เลยนะครับ Lucky You แล้วก็กดเข้าไป ก็มันจะมีเหรียญที่เป็นเหรียญดอลลาร์ที่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็เบื้องหลังที่เป็น สีม่วงสีม่วงนะครับผม ก็วิธีการติดตั้งเดี๋ยวเราจะมาสอนอีกทีเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเกมนี้มันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะครับซึ่งเกมนี้ครับที่ผมดูแล้วก็ศึกษาคร่าวๆแล้วก็คือเป็นเกม ที่ เป็นแอปไม่ใช่เป็นเกมเป็นแอปในการดูวิดีโอแล้วก็หมุนวงล้อนะครับ เพื่อสะสมคะแนนเอาไปแลกเข้าไปในส่วนของ PayPal นั่นเองเนาะ ตอนนี้ครับยอดดาวน์โหลดของแอปนี้ก็คือมีอยู่แค่ 10,000 ครั้งเอง ถือว่าเป็นแอปยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดตัววันที่ 2 มีนาคม 2563 แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะครับผมนะ ใครที่เปิดประเดิมก่อนหรือไม่ก็ใครที่เล่นก่อนมีสิทธิ์ที่จะเบิกเงินได้ก่อน นะผมคิดว่าประมาณนั้น แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความขยันของเราด้วย ถ้าใครมาทีหลังแต่ว่าเขาขยันไปเล่นแอป แล้วก็ขยันแนะนำเพื่อนให้มาเล่นแอป เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเบิกเงินเร็วกว่าคนที่เล่นก่อนหน้านั้นก็เป็นไปได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยเนาะ ซึ่งใช้พื้นที่จำนวน 53.56 เมกะไบต์ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับแอปตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแอปตัวนี้จะสามารถทำเงินให้กับเราได้ครั้งละเท่าไหร่ แล้วก็สูงสุดเท่าไหร่กัน แล้วก็ต้องใช้คะแนนในการแลกเข้าสู่ PayPal เท่าไหร่กันนะครับผมนะ ใครที่พร้อมกันแล้วนะครับผมก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะ ส่วนใครมีคำถามอะไรก็สอบถามกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้คอมเมนต์ได้เลยนะ คอมเมนต์อะไรก็ได้นะ อยากให้ผมรีวิวแอปอะไรก็ได้ หรือไม่ก็จะคอมเมนต์ รหัสแนะนำของตัวเอง และไม่ก็แอปของตัวเองก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราก็โหลดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไป หน้าตาของแอปเวลาเปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Lucky You นะก็จะเป็นเหรียญดอลลาร์ที่เป็นอยู่ตรงกลางที่เป็นสีเขียวเนาะ โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกมันไม่ค้างนะ <laughs> ผมนึกว่ามันค้าง และก็ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของ loading ก็คือเขากำลังโหลดอยู่ หน้าตา ของแอปก็ ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ขั้นตอนแรกในการที่เราจะไปเล่นแอปตัวนี้หรือไม่ก็แอปอื่นก็ตามนะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราต้องทำอยู่ 2 ข้อแรกก็คือ 1 ไป ล็อกอินเชื่อมบัญชีผูกมัดบัญชีกับ Facebook หรือไม่ก็บัญชีกับอีเมล ข้อ 2 ก็คือไปใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนั่นเอง เพราะว่าเราจะได้เหรียญเข้ามานั่นเองเนาะโอเคครับ ส่วนของการที่เราจะไปล็อกอินอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปที่จุด 3 จุดก่อนน่าจะเป็นแถวนี้ โอเคจริงด้วยครับ ในส่วนนี้คือเป็นส่วนของการเสียงแล้วก็เปิดปิดเสียงก็ขอปิดก่อนนะ แล้วก็เราก็ไปล็อกอินกดล็อกอินนะครับผมซึ่งในการล็อกอินเข้าสู่บัญชีตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือ Facebook ช่องทางที่ 2 ก็คืออีเมลนะครับ ก็ให้เราเลือกเลยว่าเราจะล็อกอินผ่านช่องทางไหนนะครับผมเดี๋ยวผมขอล็อกอินสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นภาพโปรไฟล์ในส่วนของ อีเมลของผมเพราะว่าผมเชื่อมต่อกับบัญชีอีเมลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็สิ่งที่เราต้องทำต่อมานะครับ ก็ ตรงนี้คือเป็นแชร์นะครับ ก็กดไปตรงคำว่าแชร์นะครับ แชร์หมายถึงว่าเราจะไปแชร์แอปตัวนี้ไปให้เพื่อนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำขั้นตอนที่ 2 คือไปใส่รหัสแนะนำของเพื่อนทำไมเราต้องใส่รหัสแนะนำของเพื่อน เพราะว่าบางแอปมันไม่สามารถที่จะเบิกเงินได้ ถ้าเราไม่ใส่รหัสแนะนำของเพื่อนนั่นเองเนาะแล้วก็ ข้อได้ข้อเสียก็คือเราจะได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไปกดที่ invite จากนั้นก็ให้เรามาใส่รหัสแนะนำของเพื่อน ซึ่งเราจะได้รับเพิ่มไป 2,800 คอย บวกกับที่มีอยู่ 200 คอยที่เราสมัครมา ก็รวมเป็นทั้งหมด 3,000 คอยด้วยกัน ส่วนคนที่แนะนำจะได้รับไปเพิ่มคนละ 7,400 คอยด้วยกันนั่นเองเนาะ โอเค รหัสแนะนำของเพื่อนนะครับ ใครที่มีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนไป ส่วนใครที่ไม่มีของเพื่อนก็อยากสนับสนุนช่องของ ANC Studio ก็สามารถที่จะมาใส่รหัสแนะนำที่มีชื่อว่า KPA8Z8E ทั้งหมดเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะ KPA8Z8E นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอใส่รหัสแนะนำของเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นเป็น 3,000 คอยหรือเปล่านะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ใส่รหัสแนะนำของเพื่อนไป ผมก็ได้รับคะแนนเพิ่มมา 2,800 คอย ตอนนี้ก็รวมกันเป็น 3,000 คอยจริงด้วยนะครับทุกคน ถือว่า 2,800 คอยถือว่าเยอะมากเลยทุกคนนะ ถ้าใครที่ไม่ใส่นะครับ ผมว่าเสียดายมากเลยเนาะ ก็กดคำว่าคู่นะครับ จากนั้นก็ให้เรานะผมนะไปแนะนำเพื่อนกันต่อให้มาเล่นแอปตัวนี้นะครับ เราก็จะได้คะแนนเพิ่มนั่นเองเนาะ กดกากบาทไป สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนี้ก็คือ ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เมนูที่เป็น Cash Wallet กดเข้าไปปั้ง ในส่วนของเมนู Cash Wallet ในส่วนนี้คือเป็นเมนูในการถอนเงิน ก็จะมีให้เราถอนเงินได้ทั้ง Amazon Gift Card Google Play iTunes แล้วก็ Steam Steam ตรงนี้ใครที่เป็นสายเกมก็สามารถที่จะไปเติมในเกมได้นะครับ GTA V พวกนี้นะครับก็ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น PlayStation ก็เป็นเกมเหมือนกัน Xbox ก็เป็นเกมเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่ผมแนะนำที่สุดก็คือ ให้เรามาถอนเงินเข้าสู่บัญชี PayPal ซึ่งถอนเงินได้ขั้นต่ำก็คือ 97.8 บาท ซึ่งต้องใช้คะแนนทั้งหมดนะครับ 70,000 ไม่ใช่ 70,000 ดิ 756,000 คอยถึงจะได้ 97 บาทนะครับ สูงสุดที่สามารถถอนได้ก็คือ 3,259.95 บาท ซึ่งต้องใช้ คอยทั้งหมดเป็นล้านเลยทุกคนนะ โอเค ในส่วนของขั้นตอนที่เป็นเมนู Home กดเข้าไป เมนู Home ก็เป็นเมนูนี้เลยนะ หน้านี้เลย ส่วนเมนู Spin นะครับ คืออะไรเดี๋ยวเราไปกดกันเลยนะ Spin ก็คือเราสามารถที่จะมาหมุน spin ได้ฟรี 5 ครั้งนะครับ แต่ถ้าเราจะลงทุนนะ ก็คือให้เรา ลงทุนด้วยการ แลกไป100 เหรียญนะครับ 100 coin ต่อการหมุนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะหมุนได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน ฟรีก็เหมือนกัน 5 ครั้งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวกดฟรีก่อน ซึ่งถ้าเราจะหมุนฟรีเราต้องดูวิดีโอโฆษณานั่นเอง หลังจากที่เราดูวิดีโอโฆษณาเสร็จเราก็กดกากบาทไปครับทุกคน แล้วก็ spin ก็จะหมุนเองอัตโนมัตินะครับ เรามาดูกันผมได้100 1,000 1,000 coin นะครับ ก็กดไป และถ้าเราจะดูต่อเราก็กดดูต่อนะครับ โดยการกดที่ฟรีนะครับ แต่ถ้าเราอยากลงทุนนะ เดี๋ยวผมจะลองสักครั้งหนึ่งนะ การลงทุนด้วย 100 coin เราจะไม่ต้องไปดูวิดีโอให้เสียเวลานะครับ เราก็กดลงทุนไป 100 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้เท่าไหร่ ผมลงทุนไป 100 coin ผมได้รับกลับมา800 coin ก็คือได้รับกลับมา 700 coin ก็คือกำไรนะครับทุกคน แต่ผมแนะนำให้เราดูวิดีโอมากกว่านะครับ ให้เรามาลงทุนเพราะว่าการลงทุนตรงนี้มันมีความเสี่ยง เมื่อกี้ก็คือแค่ 100 ใช่ไหม และมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นจาก 100 เป็น 200 จาก 200 เป็นเท่าไหร่ต่อไป เราอาจจะเจ๊งก็ได้นะครับ ก็ให้เรานะครับ มากดที่ดูวิดีโอดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปเมนู Home กันต่อ เมนู Home แล้วก็ตรงนี้มันมีอะไรสักอย่างเห็นไหมทุกคนมันเลื่อนได้ สีชมพูนะ ถ้าเราชนะเราจะได้รับไปเลย 2,000 coin สีเหลืองก็1,000 2,000 coin เหมือนกัน ซึ่งเป็นเกมอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราต้องลองเข้าไปเล่นดูกันแล้วนะครับ ทุกคน โอ้โห มันเยอะมากเลยทุกคน รางวัลสูงสุดก็คือ 2,000 coin ด้วยกันนั่นเอง ผมขอเกมแรกเลยแล้วกัน เกมที่เป็นสีชมพู Win Big Prize กดเข้าไป เหมือนกันเลยทุกคนนะ ถ้าเราอยากดู ถ้าเราจะเล่นฟรีก็คือต้องดูวิดีโอ ถ้าเราจะเสียตังก็คือครั้งละ 100 เดี๋ยวลองดูวิดีโอกันก่อนนะครับทุกคน หลังจากที่ผมดูวิดีโอเสร็จผมก็กดกากบาทไป แล้วก็มันก็จะหมุน อ๋อ เป็นสปินเหมือนกันทุกคน เหมือนแบบนี้คือผมได้ 800 ก็ต่อเมื่อ นะครับ ตรงนี้นะครับ มันหยุดในที่เดียวกันนะ สามเหลี่ยมนี้ก็คือเป็นคุกกี้ที่มีสีเหมือนกันนั่นเอง เป็นคุกกี้ชนิดเดียวกัน เราก็จะได้รับไปเลย 8,000 ซึ่งรางวัลสูงสุดน่าจะเป็นไอศครีมนะ ถ้าเราได้ไอศครีมตรงนี้ ไอศครีมตรงนี้ ไอศครีมตรงนี้ก็เป็นไอศครีม เราจะได้รับรางวัลสูงสุดก็คือ 2,000 coin ด้วยกันนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาลงทุนนะ 100 จะดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ สูงสุดเลยทุกคนเห็นไหม ผมได้เลยนะ ผมได้เลยตอนนี้ได้สูงสุดเลยคือ 2,000 coin จากการที่ผมลงทุนไป 100 coin โอเคแล้วทุกคนก็ไปออกเกมต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปเลยเกมต่อมาก็มันก็คล้ายกันทุกคน ผมจะลงทุนแล้วล่ะตอนนี้ เดี๋ยวถ้าดูวิดีโอเดี๋ยวมันจะเสียเวลา อันนี้ผมรับไปเลย 1,800 โอเค ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวผมไปเกมต่อไป เราจะลงทุนนะ เกมนี้ต้องได้ถ้วยหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ทุกคน อันนี้ก็ได้ 1,500 ถือว่าคะแนนในเกมนี้นะครับ เล่นง่ายอยู่นะ ผมคิดว่าเล่นง่ายอยู่นะ อันนี้ลงทุน 200 แล้วทุกคน เมื่อกี้จาก 100 ก็เป็น 200 แล้ว อันนี้คือคืนทุนนะ เกมเบสบอล ฟุตบอล อันนี้ก็คือ 200 เหมือนกันผมลงทุนไปนะ ดูดิ ได้กลับคืนมา 400 ก็กำไรคือ 200 โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็น New Spin นะ ก็คือว่าต้องรออีก 24 ชั่วโมงถึงจะได้รับ New Spin ก็คือ Spin กดฟรีนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด 10,000 เหรียญ ผมคิดว่าวันหนึ่งนะ ถ้าใน 1 วันแต่ถึงแม้เราจะไม่เล่นถึง 24 ชั่วโมงก็ตาม เราเล่นแค่วันละ 10 นาทีเราก็ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ 10,000 เหรียญนะ 10,000 เหรียญต่อวันนะครับ 10 วันก็ 100,000 เหรียญ แต่ว่าถ้าเราจะถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำก็คือต้องใช้ทั้งหมด 700,000 เหรียญก็ประมาณ 70 วันหรอ ผมคิดว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ถ้าเราเล่นคนเดียวโดยการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นคนเดียวเล่นแบบว่าไม่คิดอะไรมากก็สามารถจะเล่นได้ แต่ถ้าใครที่อยากทุ่มเทโดยการที่อยากได้ถอนเงินไวๆก็ต้องแนะนำเพื่อนอยู่แล้ว ก็คือการไปที่เมนู invite แล้วก็ copy link แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับใส่รหัสแนะนำของเรานะครับ เราก็จะได้รับไปเลย 7,400 คอย ซึ่งเราต้องใช้ทั้งหมด 10 100 10 ก็คือหมื่น เราต้องแนะนำคนทั้งหมดประมาณ 100 คนถึงจะถอนเงินได้นั่นเองเนาะ โอเคครับ ก็เกมนี้ก็คือเป็นเกมหมุนสปินนะสำหรับใครที่อยากเล่นก็ผมจะวางลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุน support ช่องของ ANC Studio ก็สามารถจะมาใส่โค้ดของช่องของ ANC Studio ได้ โดยการที่เราใส่โค้ดที่มีชื่อว่า KPA8Z8E นะครับผม โอเคครับทุกคนนะผมขอกล่าวอีกที่หนึ่งเมื่อกี้เสียงรบกวนคือมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์อยู่ ใครที่สนใจอยาก support นะครับเกี่ยวกับ แอปนะครับตัวนี้แล้วก็จะ support ของช่องของ ANC Studio ก็สามารถที่จะใส่โค้ดได้ KPA8Z8E นะครับก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ ช่องของ ANC Studio นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชม